วิธีดูสมการใหม่ แลกเปลี่ยนและทองคำนะครับ ระยะสั้นๆนะครับ ให้คุณอยู่สี่ข้อ ข้อแรกคำว่าขู่นะครับ ข้อที่สองคำว่าหลอกนะครับ ข้อที่สามคือโลกเลื่อน ข้อที่สี่คือ no trust นะครับผมจะมาให้คุณฟังนะครับคำว่าขู่ยกอย่างเช่นวันสองวันที่ผ่านมา ยุโรปสหรัฐขู่ขึ้นภาษี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขู่นะครับ แล้วหลอกนะครับ จะขึ้นวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ใกล้นะครับ ต่อไปข้อที่สามเอาเข้าจริง เลื่อน เลื่อนไปกรกฎาหรือเมื่อไหร่ไม่รู้นะครับ ข้อสี่คือ no trust ความไม่น่าเชื่อถือเกิดขึ้น แล้วคุณมาดูสี่ข้อที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้ามีคำว่าขู่เงินมันจะขึ้นนะครับ เพราะเขาขึ้นภาษีขึ้นภาษีปุ๊บเงินมันจะขาดนะครับ มันก็จะขึ้น แต่พอหลอกปุ๊บหลอกปุ๊บนะครับ เงินมันก็จะขึ้นนะเพราะเจ้าจริงละ แต่พอต่อไปข้อที่สามเลื่อน เลื่อนออกไป อันนี้ทองจะขึ้นละแล้วต่อไปข้อสี่ no trust ไม่น่าเชื่อถือ ทองก็จะขึ้น ผมไม่อยากใช้คำว่าเด็กนะครับ เดี๋ยวมันจะผิดกฎใน TikTok เขานะครับ ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่จะแลกเปลี่ยนและทองคำระยะสั้นแค่นี้ครับ สวัสดีครับ